วันนี้มากิน นี่ เฮ้ หมูย่างเกาหลี
ให้ใครเขียนเป็นไหมอ่ะ
อ่าใส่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  หมูย่างเกาหลี โอ้แผ่นใหญ่ๆ คนย่างก็เป็นคนไทยหรือเปล่า
ไม่คุณฝรั่ง
คนฝรั่ง <laughs> หน้าตาฝรั่ง โอ้คนฝรั่งเฮ้ยฝรั่งหน้าตา
ฝรั่งฝรั่งเศสนะ
ฝรั่งเศสด้วยดูสิเศษไหนไม่รู้ <laughs> ฝรั่งเศส <laughs> โอ้หน้าตาออกฝรั่งมากเลยจริงๆเออ โอ้กินจีนจีด้วย หมูย่างเกาหลี นี่น้องโอ้ยย่าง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 น่ากินมากเลย อันนี้เรามากิน บุฟเฟ่หมูย่างเกาหลีนะคะ โอ้ปลาหมึกปลาหมึกกุ้ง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 อันนี้มีไก่ด้วยหมูอาหารนี่พี่น้องน่ากินมากเลย อันนี้ไม่ได้ย่างนะก็ย่างเป็น นี่ กิมจิ บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่เกาหลี อย่างน่ากินจริงๆถ่ายรูปดูอาหารร้านต่อไป อืม นี่ นี่ อันนี้เป็นข้าวผัด อันนี้เป็น อะไรนะ ป๊อกโบกี้ของเกาหลี มีน้ำซุปโอ้อันนี้มีช็อกโกแลต นะ อันนี้เป็นอะไรนี่ไง มีแต่อาหารเกาหลี อันนี้บูบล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 ูกีโก โกกีหมู อุ้ยอ่านยากอันนี้ ด้วย อันนี้ผัด โอเด้ง อันนี้คืออะไรอันนี้บาทาไก่ แบบเกาหลี อันนี้ผัดวุ้นเส้นเกาหลี อันนี้ผัดกะหล่ำปลี แบบเกาหลีเหมือนกัน อันนี้อะไร อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ สลัดผลไม้ อันนี้เขาเรียกอะไรแพนเค้กแพนเค้กกิมจิ นี่คืออะไรไก่ทอดซอสเกาหลีอันนี้ไก่ทอดซอสเกาหลีจ้า นี่ พวกมันมันทอดทอด ผักทอด นี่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 ข้าวปั้นข้าวปั้นเกาหลี อันนี้ชีส อ่า โอ้น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย ข้าวห่อสาหร่ายคิมบังใบงา ข้าวห่อสาหร่าย ไส้ชีส โอเคไปไปต่อ ประมาณนี้พี่น้องค่ะ วันนี้มาแบบอ่าสไตล์เกาหลีเกาหลี เกาหลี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 โหนี่ไงตัวนี้นี่ลูกซอสเขา น่ากินมากๆอ่ะเด้อพี่น้องจ้าโอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
这个保险点一起吃哦。
โอ้ช่วยกันย่างใหญ่เลย
啊，最近是不是谈恋爱？
是是是是，来等一下。
啊？哦。
哦，OK，嘿，
以前没有开那么多呢，最近一直在开。มีแฟนใหม่ใช่ไหม
ฮะ
มีแฟนใหม่แล้วใช่ไหม
แฟนอะไรวะ มีแล้ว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  โอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะโชคดีร่ำรวยทุกๆคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย